สวัสดีค่ะ มุมเดิม ที่แสนสดชื่น ที่เดิม แต่บรรยากาศดีกว่าเดิม มีปลามากมาย ปลาคาร์ฟ เสียงธรรมชาติ เสียงธรรมชาติค่ะทุกคน น้ำตกน้อยๆ บรรยากาศดีๆ ปอปลาว่ายน้ำเข้าไปตรงน้ำตกแล้วค่ะทุกคน มีปลาหลายตัวเลยนะคะ สีสวยด้วย ว่ายไปฝั่งนู้นแล้ว เยอะเลย น้ำตกเย็นชื่นใจค่ะทุกคน สวัสดีมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี ของเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูน้ำตกและกอปลา เหมือนเดิมค่ะทุกคน ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ใหญ่จังเลย ตัวสีขาว ตัวนู้นตัวสีส้มก็ใหญ่ เยอะมาก บรรยากาศดีจังเลย สดชื่น วันนี้น่าจะอยู่ที่นี่ทั้งวันอีกละค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะ บรรยากาศดีที่สุด ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ชมบรรยากาศ สดชื่น ชมบรรยากาศสวยงาม ไปด้วยกันค่ะ
คุณสุดาติดต่อเข้าใหม่ค่ะ
เพื่อนๆที่เคยมาที่นี่ก็จะรู้ค่ะว่าที่นี่คือที่ไหน <laughs> น้องน้ำหวานมาบ่อยจนชินซะแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ สวัสดีมีความสุขไปด้วยน้ำตกสวยๆนะคะทุกคน